ที่มาของข้อมูลนะครับมาจากเพจสยามดราม่าแอดดิก V1 นะครับมานะครับ เข้าเรื่องครับกัมพูชาโพสต์ภาพ 12 จอมกษัตริย์นักรบที่ยิ่งใหญ่ในยุค พระนครของอาณาจักรเขมรที่เคยปกป้องเขมรเสมอนะครับยามมีภัยจากเสียม เอ้ยมโนขั้นสุดนะครับมึงนี่เป็นทาสเข้ามา <laughs> เป็นทาสเข้ามาตลอดนะครับชีวิตแล้วก็ลืมตาอ้าปากไว้เนี่ยนะครับโดนเสียมปกครองเสร็จมาฝรั่งเศสนะครับเวียดนามมั่งจีนมั่งนะครับมโนคิดไปนู่นไปนี่นะครับชีวิตจินตนาการสำคัญจริงๆนะครับความรู้ไม่เคยมีอะไรเลยนะครับโอ้ตายตายตายนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์คนไทยดีกว่าจิกกัดน่าจะมันน่าดูนะครับแม่มโนกันน่าดูนะครับโอ้โหคนแรกมาขำท้องแข็งเลยเขาบอกว่ากษัตริย์มึงชื่ออะไรมั่งกูก็ไม่เคยเห็นมีอะไรนะครับประวัติอะไรก็ไม่มีเห็นมีพระนเรศวรของไทยพระเจ้าตากอยู่อย่างนี้อยากมีบ้างนะครับไปขุดคุย <laughs> มีแต่แตงหวานคนเดียวนะครับที่รู้จักที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัวเองเป็นแค่ทาสนะครับ ทำอะไรไม่ถูกก็อยู่ดีๆก็อยากจะมีกับเขามั่งนะครับสร้างความภาคภูมิใจนะครับต่อไปนะครับ บอกว่า นักรบที่ทำให้เป็นเมืองขึ้นของเสียม400กว่าปีนักรบครับรบแม่งก็ไม่เคยชนะใครนะครับ โดนเอาเลือดมาล้างตีนอีกต่างหากนะครับโดนเลือดหัวมาล้างตีนอีกต่างหากเลยโอ้กูนะครับอยากจะขำนะครับเรียงลำดับจากซ้ายนะครับแตงหวานที่1แอนแตงหวานโอ้อันนี้เหยียดเพศไม่เอานะครับ รบ100 ครั้งแพ้100 ครั้ง เก่งแต่ปากจริงๆนะครับ นะครับ เขมรมีนักรบโบราณคดี <laughs> กับนักประวัติศาสตร์ไหมนะครับ เคยอ๋อเขมรมีนักโบราณคดีกับนักประวัติศาสตร์ไหมนะครับโอ้ยจะมีอะไรละเรียนหนังสือก็เรียนประวัติหลอกๆของตัวเองไปวันๆนะครับ เวลาเท่ากับความรู้สึกต่างกันเคยมีก่อนจะสลายไปในยุคพลพตนะครับนักอ๋อเคยมีนักประวัติศาสตร์ดีๆนะครับแต่ก็พลพตเขาก็เอาไปเฝ้ารากมะม่วงหมดแล้วนะครับนะครับแต่ว่า คงไม่มีเหลือแล้วนะครับปราสาทหินมันยังทำเป็นบังเกอร์เลยนะครับขุดส้วมขี้เรื่อย <laughs> นะ นครวัดมันยังเยอะ <laughs> เยอะใส่กำแพงมันกลิ่นหึมเลยนะครับโอ้ไปนี่กลิ่นหุยเข้าจมูกเลยนี่ ไอ้ปราสาทหินตอนนั้นก็ขุดหลุมขี้ <laughs> กระจายแล้วนะครับเหยียบระเบิดขาขาดด้วยไปเหยียบขี้มันเนี่ยโอ้โหติดเชื้อตายนี่อายมันชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูที่กำแพงก่อนนะมีนักประวัติศาสตร์ไหมนะครับบอกว่าต่อมาครับมีแต่นักมโนศาสตร์ครับเคลมเก่งนะครับอะไรไม่รู้จักมันก็เคลมเพื่อนบ้านไว้ก่อนนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งก็มาโชว์รูปหัวกะโหลกเนี่ยเคยมีนะตอนนี้อยู่ในลักษณะ <laughs> อยู่ในลักษณะนี้หมดแล้วนะครับคือนักประวัติศาสตร์เขมรเก่งๆก็เนี่ยนะครับเหลือแต่หัวกะโหลก <laughs> นะครับ เขาบอกว่าอ๋อให้ AI ทำนักรบ นะครับเขาอยากจะมโนนะก็มโนนะครับ <coughs> ต่อมาเขาบอกว่า โดนตัวไหนมา นะครับตัวไหนที่โดนตัดหัวเอาเลือดมาล้างตีนนะครับนั่นแหละครับ กษัตริย์เก่งมากนักรบเขามัดรวมกันมาเลยนะเดี๋ยวพี่พรพจน์เขาจัดให้นะครับแต่ถ้าพี่พรพจน์อยู่ป่านนี้สงสัยนี่ อีกหลายนะ <coughs> อีกหลายเลยนะครับ พรพจน์บอกหวานเจี๊ยบนะครับ บอกว่าเหม็นก็เก่งแต่คิวพวกเดียวกันนั่นแหละนะครับตายห่าไปกี่ล้านตัวแล้วนะครับ นี่ยิ้มหวานเลยนะพรพจน์บอกแต่ละเมนโคตร create ใช่ผมชอบอ่านคอมเมนต์คนไทยนะโคตร create เลยแต่ละอย่างนะครับ <laughs> นักโบราณคดีมีไหมมีแต่ว่าอยู่เป็นหัวกะโหลก <laughs> นะครับอ่ะต่อไปนะครับ ทรงโบกรถเลยกษัตริย์เขาจะแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรพี่ลงพี่เลนมันไม่เหมาะกับการสู้รบเลยครับดูแต่งเนื้อแต่งตัวเห็นแต่ละรูปแล้วก็โอ้ยกูนะครับ ต้องยุคหินมาเลยนะครับ เดี๋ยวได้ไปอยู่กับบรรพบุรุษนะครับ นะครับบรรพบุรุษเขมรคือ ที่ภูมิใจมากคือนายแตงหวานนะครับจากทาสสู่กษัตริย์โค่นล้มราชวงศ์พระเจ้าชัยวรมันนะครับนั่นแหละครับ เหมือนกับฮุนเซนที่ภูมิใจที่ตัวเองเป็นคนธรรมดาก็อยู่เหนือกษัตริย์นะครับนั่นแหละ ความภาคภูมิใจแบบนี้นะครับของเขานะครับ กษัตริย์เขาไปยิ่งใหญ่ ตอนไหนรบกับใครเหรอก็ไม่มีนะก็เป็นทาสมาตลอดนะครับรบกับใครก็ไม่เคยชนะนะครับ ไปอวดความยิ่งใหญ่ นะครับมโนมโนกนี่ก็ไปไกลแล้วนะครับ อันนี้ก็บอกนั่นนะสิ เมืองละแวกหายไปเพราะพระนเรศวรนะครับตีเมืองละแวกหายลบออกนะจากหน้าประวัติศาสตร์เลยนะครับ ต่อมานะเขาบอกรบกับใครไม่รู้แต่ที่รู้ตลบตะแลงเก่งกัดเก่งนะครับเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายนะครับ ก็เก่งแต่เรื่องพวกนี้นะครับเก่งแต่เรื่องตอรถตอแหลนะครับ ก็โกหกเก่งนะครับทำอะไรไม่ได้หรอกพูดไปพูดมาพูดไปพูดไปไม่มีอะไรจริงนะครับพูด แล้วก็หาความจริงอะไรไม่ได้นะครับบอกว่าโดนสยามปกครองแล้วก็โดนฝรั่งเศสปกครองแล้วก็มาโดนในทุนจีนปกครองอีกตอนนี้นะครับจะเหลืออะไรประเทศมันนะครับ อ๋อประเทศเขารบกับสิงโตไงถึงไม่มีสิงโตเหลืออันนี้ก็มโนขั้นสุดนะครับภูมิภาคนี้มันไม่มีสิงโตนะครับมึงจะไปรบกับสิงโตหรือแมวตอนกูก็ไม่แน่ใจ <laughs> เห็นแมวตัวใหญ่หน่อยนึกว่าเป็นสิงโตหรือเปล่านะครับ นะครับ แล้วใครเข้าฝันนะนั่นนะสินะไปไกลแล้วในพวกนี้นะครับสมองไปไกลแล้วนะครับ มีแต่ไอ้แตงหวานนะครับที่คิวกษัตริย์แล้วขึ้นปกครองนะครับ บอกทาสของไทยทั้งนั้นนะครับไม่เคยเห็นชนะใครสักที หน้าแม่งก็บล็อกเดียวกัน <laughs> มันนึกไม่ออกมันไม่มีประวัติศาสตร์จริงๆนะครับมันก็ปั้นบล็อกเดียวกันให้เคียงฮุนเซนหน่อยนะครับ แฝด12เหรอ <laughs> วรรณกรรมไทยมึงยังลอกของไทยไปเลยไม่มีปัญญาคิดเองนะครับตกเป็นเมืองขึ้นเขารับเข้าไปแล้วเสือกบอกเป็นของตัวเองปัญญาอ่อนน่าดูเลยนะครับ พญาละแวกด้วยนะครับ โคตรเง่าไอ้แตงหวานแล้วนะครับล่าสุด ตัวไหนอะฮุนเซนไงจะขึ้นแท่นนะครับหน้าเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่คิดชื่อไม่ออกนะครับมโนไว้ก่อนนึกอะไรได้เดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยใส่ชื่อนะครับ ควรปั้นผู้สำเร็จราชการฝรั่งเศสนู่นใช่ครับ ก็ประมาณนี้กันเพื่อนๆครับอยากอ่านอยากสนุกก็ไปอ่านในเพจเขาได้นะครับสนับสนุนต้นตอที่มาด้วยนะครับของเพจเขานะครับของผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพ้อเจ้อเป็นวันนะเขมรนะครับคิดอะไรไม่ออกก็เพ้อเจ้อขุดนู่นขุดนี่ขึ้นมา วันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ